องค์กรตุลาการเองก็ยินดีที่จะ ลงไปเป็นเครื่องมือให้เขานะครับในขณะเดียวกันก็พยายามยืนยันความสูงส่งของตัวเองห้ามวิจารณ์ห้ามวิพากษ์ต้องเคารพ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะ เมื่อคุณลงไปเล่นกระโดดลงไปเล่นนิติสงครามแล้วเนี่ยคุณไม่ใช่กรรมการแล้วคุณเป็นหนึ่งในคู่ขัดแย้งเพราะฉะนั้นการที่จะเรียกร้องให้คู่ขัดแย้งคนอื่นเคารพคุณในฐานะกรรมการ ที่เป็นอิสระที่เป็นกลางเนี่ยอันนี้มัน เป็นข้อเรียกร้องที่มันเป็นไปไม่ได้อะนะในขณะที่การปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยภายใต้การควบคุมเนี่ยมันมีทิศทางที่มันและในระยะยาวมันยั่งยืนกว่ามันมีสันติ มากกว่านะอันนี้เป็นสิ่งที่พึงปรารถนากว่าอยู่แล้ว มีครับนะอันนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะมันชัดเจนมากนะครับ การเกิดขึ้นของนักร้องนะ การประท้วงใดๆที่เกิดขึ้นจะเห็นว่ามันมีความพยายามของการใช้กฎหมายเนี่ยเป็นเครื่องมือมีแน่นอนนะฮะแล้วก็ สิ่งที่น่าเสียดายก็คือองค์กรตุลาการเองก็ยินดีที่จะ ลงไปเป็นเครื่องมือให้เขานะครับในขณะเดียวกันก็พยายามยืนยันความสูงส่งของตัวเองห้ามวิจารณ์ห้ามวิพากษ์ต้องเคารพ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะ เมื่อคุณลงไปเล่นกระโดดลงไปเล่นนิติสงครามแล้วเนี่ยคุณไม่ใช่กรรมการแล้วคุณเป็นหนึ่งในคู่ขัดแย้งเพราะฉะนั้นการที่จะเรียกร้องให้คู่ขัดแย้งคนอื่นเคารพคุณในฐานะกรรมการ ที่เป็นอิสระที่เป็นกลางเนี่ยอันนี้มัน เป็นข้อเรียกร้องที่มันเป็นไปไม่ได้อะนะ จริงๆมันมีหลายทางนะครับจริงๆทั่วโลกเองมันก็มีคำถามเพราะว่าเมื่อ 20 ปีก่อนเนี่ยมันเป็นกระแสเหมือนกันเรื่องของการให้ศาลเข้ามาเป็นกรรมการหรือมาเป็นผู้พิทักษ์ระบอบการเมืองแล้วผ่านมา 20 ปีเนี่ยตอนนี้เราก็พบว่าศาลในระบอบพวกนี้ขยายตัวเองขึ้นมาจากผู้พิทักษ์มากลายเป็น เหมือนรัฐบาลแฝงก็มีมาเป็นผู้คุ้มครองรัฐบาลไม่ใช่คุ้มครองรัฐหรือระบอบการเมืองนะแต่ว่าคุณสนิทกับ หัวหน้าการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคุณกลายเป็นผู้พิทักษ์รัฐบาลไปแทนหรือเป็นพันธมิตรกับรัฐบาลมีหมดนะครับทีนี้การจะออกจากตรงนี้เนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ ดีที่สุดคือศาลรู้ตัวเองว่า กำลังเดินเข้าสู่วิกฤตแล้วก็ประกาศอย่างนี้คดีที่ รู้อยู่แล้วเป็นคดีการเมืองนะครับ การจะพยายามยืนยันว่า กฎหมายต้องเป็นกฎหมายแล้วก็ตัดสินตามกฎหมายเนี่ยจริงๆผมไม่คิดว่ามัน เป็นเรื่องที่ฉลาดนักนะคือถ้าคุณรู้ว่าคนนี้ถูกฟ้องมาเพราะว่า แรงจูงใจทางการเมืองคุณรู้ว่าอันนี้เป็นการฟ้องปิดปากคุณรู้ว่าอันนี้เป็นการฟ้องข่มขู่ให้หวาดกลัวอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องกล้ายืนยัน คุณต้องกล้าอะไรปฏิเสธเคสพวกนี้นะรู้อยู่แล้วเขาเอาเผือกร้อนมาให้คุณก็บอกไม่เป็นไรเรารับมาแล้วก็จะตัดสินไปตามกฎหมายคุณไม่มีทางแก้ปัญหาได้จากการตัดสินตามกฎหมายเพราะว่าเขาต้องการให้คุณทำอย่างนั้นแหละเอาการเมืองไป เอากฎหมายไปให้ความชอบธรรมกับการเมืองบางฝ่าย ศาลต้องปฏิเสธเองนะครับ อันนี้เป็นปัญหามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเห็นว่า ช่วงหลังๆนะครับ กระแสคดี112เนี่ยเราจะเห็นว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีกระแสค่อนข้างไปในทางบวกคือศาลชั้นต้นจำนวนมากเนี่ยตัดสินตามหลักกฎหมายเป๊ะเลยซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะคือ อันนี้ไม่ใช่การหมิ่นอดีตกษัตริย์ไม่ใช่การหมิ่นใน112นะก็ยกฟ้องไปนะมันอาจจะไปเข้าอย่างอื่นอะไรไม่รู้ล่ะแต่ว่าก็ตัดสินตามกฎหมายเป๊ะแต่ตอนนี้เราเห็นเทรนด์มันตีกลับมาก็คือในชั้นศาลอุทธรณ์เนี่ยกลับหมดเลยบอกว่า มันต้องขยายไปถึงอดีตการหมิ่นอดีตกษัตริย์เท่ากับกระทบมาสู่คนปัจจุบันด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผลคืออะไรผลก็คือ เขาก็คือมีความพยายามของผู้พิพากษาบางกลุ่มที่จะเดินออกมา แล้วเราก็เห็นว่ามีอีกกลุ่มที่เดินกลับเข้าไปในความขัดแย้งนะอันนี้มันก็สะท้อนปัญหาหนึ่งด้วยเรื่องความเป็นอิสระของศาลแล้วก็การครอบงำเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองที่อยู่ในศาลเองที่มันตีกันนะอันนี้แบบหนึ่งคือถ้าเกิดศาลไม่เดินออกมาจากนิติสงครามเองเนี่ย มันก็จะ อาจจะต้องเป็นแรงกดดันจากภายนอกนะฮะแรงกดดันจากภาคการเมืองแรงกดดันจากภาคประชาชนซึ่งอันนี้มันเป็นเส้นทางที่จริงๆแล้วมันเสี่ยงกว่านะเพราะยังไงความอิสระของศาลเนี่ยมันสำคัญมากๆทีนี้เมื่อเรามอบความอิสระให้แล้วเนี่ยเราคาดหวังให้เป็นมืออาชีพแต่พอไม่เป็นมืออาชีพเนี่ย คนนอกจำเป็นต้องยื่นมือเข้าไปจัดการเนี่ยมันไปเสียความอิสระแล้วพอเสียความอิสระเนี่ยหลักการมันเสียในระยะยาวอาจจะไม่ใช่เรื่องดีนะ เพราะฉะนั้นทางเลือกที่2นี่เป็นทางเลือกที่เสี่ยงมากคือ ต้องออกกฎหมายใหม่ต้องไปปรับปรุงเรื่องการบีบให้ปรับปรุงเรื่อง จริงๆตั้งแต่เรื่องวิธีคิดเรื่องความเข้าใจเกี่ยวกับ สิทธิมนุษยชนอย่างเงี้ยนะครับหรือ ว่าปรับปรุงการรับผู้พิพากษาไม่ให้นิ่งดูดายกับความอยุติธรรมนะให้มีความเท่าทันทางการเมืองมากขึ้นซึ่งอันนี้เป็นเรื่องยากมากๆทั้งสิ้นนะยกตัวอย่างอย่างเช่น ในคดีหลายๆคดีที่เป็นคดีการเมืองเนี่ยเราพบว่า บุคคลผู้ถูกจับเนี่ยถูกจับโดยมีความน่าสงสัยทางกระบวนการนะอย่างเช่น หายไปหลายวันก่อนที่จะไปถึงโรงพักอย่างนี้เป็นต้นหรือว่ามีเรื่องร่องรอยการถูกใช้ความรุนแรงในการจับมาถึงศาลแต่ว่าศาลอนุมัติหมายจับหรือว่า อนุญาตให้ฝากขังโดยที่ไม่ตั้งคำถามกับหลักฐานของกระบวนการอันไม่ชอบเหล่านี้เลยนะอันนี้มันก็แสดงให้เห็นความไม่รู้ร้อนรู้หนาวหรือไม่เข้าใจในเรื่องสิทธิมนุษยชน ของศาลเลยแม้แต่น้อยนะซึ่งอันเนี้ย ถ้าเกิดศาลไม่เปลี่ยนเองมันก็จำเป็นที่ต้องมีแรงกดดันภายนอกที่ต้องเข้าไปอะไร educate อะต้องเข้าไป ปรับปรุงวิธีคิดของศาลใหม่หมดเลย แต่ผมคิดว่าปลายทางสุดท้ายเนี่ยถ้าศาลหมดความน่าเชื่อถือเนี่ย โดยหลักที่เข้าใจกันคือเมื่อองค์คาพยพภาครัฐมันหมดความน่าเชื่อถือไปหมดแล้วเนี่ย มันจะนำไปสู่สงครามกลางเมืองนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกเราจะมีนะแค่บอกว่าอันนี้คือสุดทางของสุดทางของการเป็นรัฐเลยคือความน่าเชื่อถือทุกอย่างในรัฐมันหมดไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นสงครามกลางเมืองผมคิดว่า มันคงมีอะไรอยู่ระหว่างทางตรงนั้นคือ ศาลจะถูกบังคับให้เปลี่ยนนะคราวนี้ การถูกบีบมันอาจจะเกิดมันต้องเกิดความรุนแรงขึ้นก่อนนะฮะเราค่อยเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่เราค่อยถูกบีบให้เปลี่ยนนะถามว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราควบคุมหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ปรารถนาไหมผมคิดว่าไม่นะ การเปลี่ยนผ่านในลักษณะที่มันรุนแรงอย่างเงี้ยนะมันเป็นการเปลี่ยนผ่านที่มัน ควบคุมไม่ได้การควบคุมไม่ได้มันอาจจะไปทิศไหนก็ได้นะจะไปทิศเผด็จการไปทิศประชาธิปไตยก็ได้นะในขณะที่การปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยภายใต้การควบคุมเนี่ยมันมีทิศทางที่มันและในระยะยาวมันยั่งยืนกว่ามันมีสันติมากกว่านะอันนี้เป็นสิ่งที่พึงปรารถนากว่าอยู่แล้ว ก็อันแรกสุดเราคงต้องกล้าพูดนะ ก็ต้องกล้าพูดว่าอันนี้ผิด แต่ช่วงหลังๆเนี่ย มันผิดเยอะ มากซะจน บางทีก็ต้องบอกตรงๆว่ามันไม่มีอะไรเป็นบรรทัดฐานนะแต่โอเคเราพูดได้ที่ตีความที่ควรจะถูกมันควรจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าทำไมมันถึงผิดนะผมคิดว่าอันนี้เป็นความขัดแย้งหนึ่งระหว่างฝ่ายวิชาการกับภาคปฏิบัตินะคือคนที่ทำงานในภาคปฏิบัติเนี่ยแทบจะไม่มีใครเลยที่ มีความรู้ทางวิชาการด้านกฎหมายมหาชนเป็นที่ประจักษ์นะครับเพราะฉะนั้น เรียกว่าคนกลุ่มที่นั่งอยู่บนบัลลังก์กับคนที่สอนหนังสือเนี่ยเป็นคนละกลุ่มกันแล้วยิ่งนานวันเนี่ยวิธีคิดความเข้าใจในเรื่องกฎหมายการตีความเนี่ยมันฉีกห่างออกจากกันมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นช่องว่างใหญ่เป็นแกลบใหญ่ที่คนสอนและคนเรียนกฎหมายมหาชนในประเทศไทยเนี่ยจะต้องอะไรต้องทำความเข้าใจกันเองว่า ตอนเรียนเป็นอย่างนี้นะตอนทำงานมันอาจจะมีแนวอย่างนี้นะครับซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายิ่งสุดท้ายวันหนึ่งคุณก็ต้องเลือกคุณ เวลาทำงานว่าคุณจะเอาบรรทัดฐานหรือเอาความถูกต้อง ซึ่งความถูกต้องกับบรรทัดฐานนี่คนละเรื่องแล้วนะครับ ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นบรรทัดฐานมันควรจะ ใกล้เคียงกับความถูกต้องให้ได้มากที่สุดนะครับ